สวัสดีค่ะทุกท่านแหม่มปวินาชาแนลค่ะ วันนี้ แหม่มจะพาทุกท่านมาดูปลาตาเพ็งอีกรอบหนึ่งค่ะ
อ๋อ
วันนี้ดูในยามเย็นนะคะ ดูในยามเย็นดูซิว่าปลาจะเยอะหรือไม่ เนี่ยค่ะ คุณตาเพ็งกำลังให้อาหารนะคะ กลัวปลาจะไม่โตค่ะ โอ้ย มันเยอะกว่าคลิปก่อนนะคะ ทุกท่าน
มันโตแล้ว
มันโตแล้ว <laughs> ผ่านไปอาทิตย์เดียวเองค่ะ
มัน
ดูสิคะ โอ้โหย มโหฬารเลยค่ะทุกท่าน โอ้ โอ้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 เยอะจริงๆ อีกตั้งสองเดือนแตงโมถึงจะออกอะนะคะ ปลาจะมีเป็นตัวเท่าแขนหมดตั้งตะเพง
ขนาดนั้นแหละ
อืม เยอะมากค่ะทุกท่าน
สองเดือนกว่า
โอ้ ดูสิคะ ปลาดุกทั้งนั้นเลยค่ะทุกท่าน
ๆปลาช่อนก็มีนั่น กระโดดอยู่นั่นมีแต่ปลาช่อน
โอ้ปลาช้อนปลาช้อนคุณตาเพ็งว่าปลาช้อน <laughs> ดีใจหลายปลาเยอะ
ปลาตักกระบวง
โอ
ปลาตักกระบวง
้ โอ
กุ้งก็เยอะ
้ พ่อถ้าเหมานี่พ่อจะให้เขาเท่าไหร่นี่
ยังไม่รู้เลยมันจะนู่นเลย
อืม
เกือบหมื่นหนึ่ง
เกือบหมื่นนะคะ เขากล้าซื้อบอสนะอู
โอ้มัน้โตขึ้นมันก็ เขาก็กล้าแล้วเนาะ
อืม
เจ็ดแปดโตโล ปลาอยู่นี่กี่พันโล
อืม โอ้เยอะมากเลยค่ะทุกท่านตาเพ็งเหมา เหมาหมื่นหนึ่งนะคะ ทุกท่านหมื่นหนึ่งนะคะ ใครสนใจปลาเยอะมากค่ะ นะคะสระนี้ลึกเท่าไหร่กี่เมตรพ่อ
ลึกประมาณ ห้าเมตรมั้งหรือสี่เมตรกว่าห้าเมตร
โอ้โห อืมน้ำใสเลยนะคะเขียว งามมาก น้ำงามนะคะปลาก็เยอะค่ะ อืม
มานี้
อ่าตามไปฝั่งนู้นค่ะ พ่อกบเอามาปล่อยวันก่อนเห็นเห็นไหม
ไม่เห็นเลย
<laughs>
เข้ากลุ่มแล้ว
เข้ารูแล้วเออ
เนี่ยมีแต่ปลาช่อนนะเต้นอยู่
โอ้โอ
โดดตุ้มตุ้มโตแล้วนี่
้ อืม อืม
มีทุกปลา
อืม
ปลาสลิดก็มี
อื
ปลาเชื่อมเนื้ออ่อนนั่นก็มีปลากระแยงก็ม
ม อืม โอี้
ปลาซิวหัวงอกงอกก็มี
<laughs> เอ้ยปลาซิวเนาะหัวงอกโอ้ยตัวโตมากค่ะตัวโตมากค่ะ สุดยอด สุดยอด เนี่ยค่ะเยอะมากเลยค่ะทุกท่าน โอ้ ปีนี้ปลาในสระของเอ่อพี่น้องชาวบ้านเนี่ยไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ
ไม่มีเออ
เออแต่คุณตา
เขาขายเขามาซื้อก็ขาดทุน
อืมมันไม่มีปลาโดยธรรมชาตินะคะ
นี่ตัวใหญ่นี่
เพราะว่าปีที่แล้วน่ะ ฝนมาช้ามาก
เนี่ยขึ้นเยอะขึ้นบุ๊บบุ๊บมีแต่ตัวใหญ่ๆ
อือฮึ บุ๊บบุ๊บนะมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ
ปลาช่อน ปลาช่อน
ปลาช่อนปลาช้อน <laughs> ปลาช่อนค่ะ
ปลาช่อนปลาช่อน
อือฮึ เพราะฝนมาช้านะคะทำให้ปลาไม่ไข่นะคะ ไม่ไข่
ใคร
ออกลูกไม่ทัน ออกลูกไม่ทันเนี่ยค่ะ หมดฤดูวางไข่ไปซะก่อนนะคะ แต่ของคุณตาเพ็งเนี่ย
ไม่รู้มาจากไหน
มันเป็นเออมันเป็นปลาตกค้างในสระนี่แหละค่ะ อ่าพอมีน้ำนิดนึงเนี่ยนะคะเขาก็วางไข่แล้วก็เติบโตได้ค่ะ เห็นเล็กๆนั่นน่ะปลาซิวนะคะ ปลาซิวน้อยกับกุ้งค่ะ เนี่ยคุณตาเพ็งก็มีความสุขนะคะ ตอนเย็นๆ เช้าๆ ให้อาหารเช้าเย็นค่ะทุกท่าน บำซื้ออาหารมาให้กระสอบหนึ่งหมดแล้วค่ะ
ยังไม่หมด
<laughs>
ยังได้จะครึ่งหนึ่ง
อืม เนี่ยค่ะ โอ้ เยอะมาก เยอะอยู่นะคะเอาละค่ะแม่ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้นะคะ
ค่ะขอบคุณนะคะ
พามาชมบรรยากาศยามเย็นนะคะ ท้องไร่ท้องนา นะคะ ลาทุกท่านไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ